ต่อไปจะเป็นการแข่งขันรายการที่ 418 วิ่งผลัด8คูณ50 เมตร รุ่นอายุ 12 ปีหญิงรอบชิงชนะเลิศ ช่องวิ่งที่ 1 เทศบาลนครอุดรธานี ช่องวิ่งที่ 2 เทศบาลนครลำปาง ช่องวิ่งที่ 3 กรุงเทพมหานคร ช่องวิ่งที่ 4 เทศบาลนครนครศรีธรรมราช ช่องวิ่งที่ 5 เทศบาลนครภูเก็ต ช่องวิ่งที่ 6 เทศบาลเมืองพัทลุง ช่องวิ่งที่ 7 เทศบาลนครขอนแก่น และช่องวิ่งที่ 8 เมืองพัทยา